กำลังใจล้นหลามคุณหญิงแมงมุม เผยภาพล่าสุดพร้อมแจ้งข่าวดี ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เจ็บป่วยดวงตามองไม่เห็นและต้องนั่งรถเข็น คุณหญิงแมงมุม ก็มีคนข้างกายดูแลทั้งหัวใจและกายไม่ห่าง อย่างสามีสุดที่รัก เซดอนล่า โดยที่ผ่านมาเราจะเห็นภาพและความเคลื่อนไหวของคุณหญิงแมงมุม ผ่านทางอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้งล่าสุดคุณหญิงแมงมุม เผยภาพขณะไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ และมีข่าวดีก็คือสามารถนั่งเองได้แล้ว โดยได้ระบุข้อความว่านั่งเองได้แล้ว ท่ามกลางคนดังในวงการบันเทิง และแฟนคลับเข้ามากดหัวใจ และแสดงความยินดีให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ